สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้เป็นคลิปต่อจาก เอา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 คือพาเซ็กเล็กมาทางนี้เขาบ่ไปเก็บบักถั่วซอยเพิ่นเด้อโยเฮ็ดไปทั่วนะจ้า มากับพี่บ้าก็จั่งซี้ล่ะทนเอาเด้อ บอกเจ้าของนี่ล่ะ เพื่อนๆเห็นอิหยังบ่จ้าสูงๆพู้น เฮาสิไปวัดระดับความเสียวกัน พอมาถึงก็ปวดเยี่ยวโลด จักแม่นหยัง เราไปเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะ มาสำรวจห้องน้ำสวนสาธารณะที่นี่กันดีกว่า ที่เกาหลีสิดีหม้องหนึ่งเด้อจ้าไปเข้าห้องน้ำไสเราบ่ต้องเอาทิชชู่ไปเลย เพราะว่าเขาจะมีทิชชู่ไว้ให้ตลอดทาง ข้างๆห้องน้ำก็มีวิวให้ชมเด้อจ้าเป็นสะพานแขวนกับสะพานไม้แบบนี้ เอ้าออม่าว่าซั่นเอื้อยบ่แม่นแม่โตเด้อล่ะแล่นมานี่ <laughs> อยากเด็กน้อยหลงแม่หม้องนี้สิมีแพนชั่นให้เช่าเป็นตึกก็มีเป็นหลังก็มีเอาไว้แคมปิ้งปิกนิกกันนะจ้ามีหอคอยสูงให้เราโดดลวดสลิงลงมาแต่ว่ามื้อนี้เรามาค่ำโพด จนว่าพระอาทิตย์สิตกดินแล้วจั่งมาฮอด ก็เลยบ่ได้เล่นนะจ้ามื้อนี้ พู้นน่ะสูงเดะนี่แต่ว่าเบิ่งในภาพมันบ่ค่อยสูงเนาะ
มีสลิงด้วยนะคะ อ้าวตลาดมันปิด
ขับรถขึ้นมาเทิงเขาอีกจักหน่อยก็สิมีแพนชั่นแบบนี้จ้า มันเป็นตึกให้เช่าเป็นห้อง ราคาก็สิถูกลงกว่าบ้านเป็นหลัง ที่จอดรถจอดลาก็สะดวกสบายคนมาหลายอยู่เดะนี่ เพราะว่าจอดรถไล่ระดับกันขึ้นมานี่เห็นรถจอดเพียบเลย เขาก็สิสามารถมาทำอาหารแคมปิ้งปิกนิกกันหน้าห้องที่เช่าได้เลยจ้า ถ้าสูงขึ้นมาอีกจักหน่อยก็สิมีหอดูดาวอยู่ตรงนี้เด้อจ้า เรามาช้าโพด มันปิดเบิดเอาโลดจนว่าสิหกโมงแลงแล้ว
สู้
แล้วเราก็เลยกลับลงมาจะมาขึ้นสะพานสูงนี่เด้อจ้า
Fighting ถึงแล้วทุกคนโอ้ขึ้นใหญ่สวย
เราไปขึ้นสะพานกันดีกว่าทุกคน ไปดูวิวว่ามันเป็นยังไง ในเวลาที่เราอ่อนแรง เราก็ต้องกลับมาสู่ธรรมชาติ เพื่อชาร์จพลัง เติมกำลังกายกำลังใจ พักผ่อนให้สุขภาพแข็งแรง เติมกำลังใจให้หัวใจของเราเข้มแข็ง พร้อมที่จะกลับไปสู้งานต่อ ไผกำลังท้ออยู่ก็สู้สู้เด้อจ้า เอ้าแม่นหยังล่ะเนี่ย เบิ่งรูมเมทฉันพวกเธอนางกลัวความสูงเหี่ยวเหียนะแม่
เหงื่อแตกซะเนาะ
วันหน้าจะพาไปเที่ยวต่ออย่าลืมติดตามกันนะคะ ไปแล้วค่ะ